มันมีการ โพสต์ข้อความในเว็บไซต์ นะคะ แล้วก็มีการเผยแพร่รูปภาพนะคะ ที่มีกลุ่ม ม็อบกปปส.เนี่ยนะคะ แล้วก็ ไปบุกไปที่โรงเรียนปอเนาะที่จังหวัดตรัง ชื่อว่า โรงเรียนปอเนาะหรือว่าโรงเรียนสอน ศาสนา อิสลาม ที่ชื่อว่าโรงเรียน ซึ่งอยู่ภายในมัสยิด สุโสะตรังจังหวัดตรังนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะ จากการที่เผยแพร่ข้อความกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ก็มีสองรูปภาพด้วยกันที่แสดงถึงเหตุการณ์ที่กลุ่มกปปส.เนี่ยนะคะ บุก ไปคุกคามโรงเรียนปอเนาะที่จังหวัดตรังแห่งนี้นะคะ เพื่อที่ให้ปิดทำการเรียนการสอน ซึ่ง เท่าที่ได้เห็นนะคะว่ามีการเผยแพร่ภาพดังกล่าวออกไปในอินเทอร์เน็ตก็ทำให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมจำนวนมาก สอบถามข้อเท็จจริงมายังรัฐบาลแล้วก็ที่พรรคเพื่อไทยเนื่องจากไม่สบายใจกับการคุกคามพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ประกอบกับเมื่อวานนี้นะคะบนเวทีปราศรัยของกลุ่มกปปส.เองนะคะ คุณสาธิตวงศ์หนองเตยก็ยอมรับนะคะว่ามี ม็อบของกปปส.เนี่ยได้บุกไป ปิด โรงเรียนปอเนาะดังกล่าวที่จังหวัดตรังจริง เพียงแต่ว่าท่าทีที่คุณสาธิตวงศ์หนองเตยแสดงบนเวทีเมื่อวานนะคะ ก็คือทำเหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่นๆนะคะ มี ท่านได้พูดแซวกันเล่นๆบนเวที เหมือนเป็นเรื่องขำขัน แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ตลกเลย เพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่อยู่ในพื้นที่ รวมทั้งพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่ได้รับทราบเหตุการณ์นี้ ดังนั้นนะคะ ขอให้นายสุเทพเทือกสุบรรณ แกนนำกปปส.รวมทั้งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ต้องออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะ ว่าเรื่องนี้มันเป็นมาอย่างไร แล้วท่านจะแสดงความรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร ในเมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ขณะนี้นะคะก็ได้สะท้อนความคิดเห็นเข้ามาที่พรรคมากมายอยากให้มีการชี้แจงข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรนะเพราะว่าจากข้อมูล ที่ปรากฏใน Facebook นะคะของบุคคลที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ดูแลโรงเรียนปอเนาะแห่งนี้เป็นผู้รับใบอนุญาตในการจัดตั้งโรงเรียนสอนศาสนาแห่งนี้นะคะก็ระบุว่าพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่รวมทั้งที่อยู่ในจังหวัดอื่นๆโดยเฉพาะในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้สะท้อนความไม่สบายใจเข้ามา ทางแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็เห็นบอกว่าวันที่27 มกราคมนี้นะคะพี่น้องชาวไทยมุสลิมในจังหวัดสงขลาก็จะไปร่วมแสดงพลังเพื่อให้กำลังใจกับโรงเรียน ปอเนาะที่จังหวัดตรังด้วย รัฐบาลเองนะคะก็เป็นห่วงกังวลว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวทำให้เรื่องลุกลามบานปลายใหญ่โต กลายเป็นเรื่องที่มันร้ายแรงไปกว่านี้แล้วมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความพยายามของรัฐบาลในการที่จะแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะเราพยายามที่จะสร้างสันติสุขในพื้นที่ทำให้เกิดความสามัคคีและทำให้คนในพื้นที่ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตามนะคะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขแต่การกระทำของกลุ่มกปปส.ในครั้งนี้นะคะกำลังส่งผล กระทบอย่างร้ายแรง ต่อการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และต้องอย่าลืมว่านะคะพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยเขาก็มี ลักษณะทางวัฒนธรรมคือการเห็นพี่น้องชาวมุสลิมไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็เป็นพี่น้องกันทั้งหมดดังนั้นเนี่ยต้องอย่าลืมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ส่งผลกระทบแค่เฉพาะความรู้สึกของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นแต่ว่าพี่น้องชาวไทยมุสลิม พี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามทั่วโลกที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดความรู้สึกอย่างไรเรื่องนี้มันก็จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องตลก อย่างที่คุณสาธิตวงศ์หนองเตยพยายามที่จะไปแซวเล่นกันบนเวทีเหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแล้วก็ในส่วนของ รัฐบาลเองนะคะก็ต้อง ถ้าหากว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็ทำให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมมีความรู้สึก ได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจ ในส่วนของรัฐบาลเอง ก็ต้องขอโทษขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวไทยมุสลิมทั้งหมดในประเทศไทยที่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้น เพราะถึงแม้ว่า กลุ่มกปปส.เองเขาจะต่อต้านรัฐบาลเขาจะไม่ได้ชอบรัฐบาลก็ตามแต่ในฐานะที่ เราเป็นรัฐบาลแล้วก็มีหน้าที่แล้วก็มีความ ตั้งใจที่อยากที่จะให้คนทุกชาติคนทุกเชื้อชาติศาสนาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ สามารถที่จะ อยู่ร่วมกันได้แล้วก็ได้รับความเป็นธรรม ดังนั้น ในนามของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรค รัฐบาลเสียงข้างมากแล้วก็ในนามของรัฐบาลนะคะต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเหตุการณ์นี้ต่อพี่น้องชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศจริงๆแล้วก็ขอโทษแทนการกระทำของกลุ่มกปปส.ในครั้งนี้ด้วยแต่ก็เชื่อว่า เท่านี้ก็คงยังไม่พอที่จะเยียวยา ความรู้สึกของพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะยังเหลือผู้เกี่ยวข้องโดยตรงและผู้ที่ควรจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเพราะเป็นคนบงการเป็นคนปลุกระดมให้ มวลชนเนี่ยไปปิดล้อมไป โรงเรียนปอเนาะดังกล่าวนั่นก็คือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เลขาธิการกปปส.นั่นคือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและคุณสุเทพเทือกสุบรรณที่จะต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบและควรที่จะออกมาขอโทษ ชาวพี่น้องชาวไทยมุสลิมทั้งประเทศกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้และต้องอธิบายให้สังคมได้ทราบว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไรเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมเนี่ยเขามีความรู้สึกที่ดีขึ้นแล้วเขาก็เห็นถึงความจริงใจของกปปส.และพรรคประชาธิปัตย์ว่าคุณมีความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้จริงๆ
20 มกราครับท่านผู้จัดการท่านก็ต่อสาย ให้กับท่านเพราะท่านติดภารกิจที่หาดใหญ่ นะครับท่านก็เลยอนุญาตให้ปิดได้หนึ่งวันแต่วันที่เขามาวันนั้นปิดไม่ได้ เพราะว่าเด็กเล็กๆแต่นั้นแหละครับเด็กเล็กๆเด็กตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงม.2
ค่ะ
ม.3 เนี่ยมัธยมปีที่สองแหละตอนนี้โรงเรียนเปิด นะครับเด็ก800 กว่าคนเนี่ย
800กว่าคนแล้วก็สอบด้วยใช่ไหมคะวันนั้น
แล้วก็ วันนั้นเด็กกำลังจะยังไม่สอบนะครับยังไม่สอบแต่ว่าใกล้จะสอบอยู่แล้วเด็กอีกโรงหนึ่งที่อยู่ไกลห่างออกไปนี่เด็กสอบอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนดารุนฟัตอะไรเนี่ย
ค่ะ
ส่วนอิสมาอิลียะเนี่ยยังไม่สอบเด็กเนี่ยจะสอบอยู่
แต่ก็คือกำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวสอบอาทิตย์หน้าซึ่งถ้าหากหยุดเรียนมันก็ส่งผลกระทบใช่ไหมคะ
อาทิตย์หน้า ครับผมครับ ก็ส่งผลกระทบครับผม
ค่ะ
เพราะว่าโรงเรียนนี้มันอยู่ติดกับมัสยิดครับตรงนี้มันอยู่ในสถานที่เดียวกัน
ค่ะ
นะครับแต่โอเคเราก็ยอมผู้จัดการก็อนุญาตให้หยุดไปวันหนึ่งนะครับให้หยุดไปวันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็พวกน้องก็ตกลงกันได้เขาก็เดินทางกลับ แต่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือผู้ปกครอง แล้วก็ นักเรียนเล็กๆน้อยๆเพราะเด็กตอนรุ่นนี้มันสนุกใช่มากกว่า แต่ผู้ปกครองเขาก็เป็นห่วงลูก
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องชาวบ้านส่วนหนึ่งเนี่ยมาเห็นว่าทำไมมาปิดหน้ามัสยิดเขาก็ไม่สบายใจแต่ว่าก็พูดคุยกันเข้าใจครับครับ
คือว่าที่มัสยิดตอนนั้นเนี่ยผู้ที่มาประกอบก็คือกำลังจะมาทำกิจกรรมทางศาสนาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตอนนั้นกำลังละหมาดอยู่เด็กนักเรียนเนี่ยก็กำลังละหมาดอยู่ประมาณ70-80 คนครับ แต่ว่าละหมาดช่วงนั้นกำลังจะจบอยู่แล้วปรากฏพวกเราเข้ามาก็เลยทำให้วุ่นวายไปนิดไม่รู้จบด้วยสมบูรณ์หรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ อ๋อ คือเห็นว่ากลุ่มกปปสที่มาเนี่ย มีคนที่มีอาการเมาสุราด้วยใช่ไหมคะ
ท่านผู้ใหญ่บอกว่าท่านไปคุยด้วย ดูเหมือนจะเมาสุรานะครับเพราะว่าส่งกลิ่นสุราอะไร พอสมควรเห็นว่า ครับ
แล้วการที่เขาได้แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างไรบ้างที่เป็นการส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของ ที่ชาวไทยมุสลิมที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอยู่
ที่ การแสดงตรงนั้นก็ไม่ได้อะไรหรอกครับเพียงแต่ว่า วีธงเป่านกหวีดแล้วก็ดิ้น ไปดิ้นมาโยกเยกโยกเยกนั่นแหละเหมือนกับที่กำลังทำกันอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ส่วนไปกระทบกระทั่งกับผู้ที่ละหมาดอะไรไม่มี
แต่ว่าแล้วในความรู้สึกทางใจล่ะคะมันส่งผลกระทบยังไงกับความ
ครับ ว่า ความรู้สึกทางใจนี่แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าเรื่องนี้มันความรู้สึกตรงนี้เพราะตรงนี้มันเป็นที่สงบเป็นที่ปลอดอบายมุขอยู่แล้ว แต่การที่มีคนเมามาเล่นแรงเล่นยาอยู่อย่างนี้
ค่ะ
มันไม่ใช่สถานที่นะครับ
เห็น
ใช่
เห็นว่า
พวกเราก็ต้องปกป้องต้องดูแลกัน
เห็นว่าพี่น้องชาวไทยมุสลิมในจังหวัดใกล้เคียงเองก็ไม่เป็นห่วงไม่สบายใจแล้วก็ สอบถามเข้ามาเยอะใช่ไหมคะ
เยอะเยอะครับเยอะเลยเนี่ยเมื่อคืนครึ่งคืนวันนี้ครึ่งวันแล้วยังมีถามกันมาอีกเยอะเนี่ยนักข่าวอะไรต่ออะไร
ค่ะ
เนี่ยกำลังคุยอยู่กับท่านนายอำเภอแต่ก็บอกว่าเราก็ไม่อยากจะให้เรื่องมัน
ค่ะ ค่ะ
มากมายก่ายกองเพียงแต่ให้หัวหน้าของม็อบเนี่ยมาเจรจากันว่าหาทางออกอย่างไรให้กับประเทศเราใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องทำหนังสือถึงใครแบบไหนอย่างไรเนี่ยเพราะตอนนี้เรื่องมันไปทั้งประเทศไปแล้ว มันไม่ใช่อยู่ระดับยูซุฟหรือว่ามุสลิมอย่างเดียวแล้ว เพราะฉะนั้น พวกนี้เนี่ยจะต้องทำอะไรสักอย่างกับทางสำนักจุฬา มนตรีอะไรประมาณนั้นแหละครับเพื่อไปชี้แจงพี่น้องมุสลิมทั้งประเทศให้ได้รู้เหมือนกันเข้าใจเหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะ คือท่านมองว่า พรรคประชาธิปัตย์หรือว่าแกนนำกปปสควรที่จะต้องมีแถลงการณ์ขอโทษชาวพี่น้องชาวไทยมุสลิม อย่างเป็นทางการมันถึงจะทำให้มันจะช่วยให้เหตุการณ์หรือทำให้ความรู้สึกของพี่น้องชาวไทยมุสลิมดีขึ้นไหมคะ
ผมคิดว่าตอนนี้นะครับทั้งสองฝ่ายจะมาขอโทษพี่น้องไม่ได้แล้วครับต้องไปขอโทษจุฬาราชมนตรีแล้วท่านจุฬาจะสื่อข่าวไปยังจังหวัดต่างๆเอง จะดีกว่าเพราะว่าแต่ละหมู่บ้านขนาดครอบครัวยังไม่รวมตัวกันเลย
ค่ะ
<laughs> บางครอบครัว
ค่ะ
ย้ายมาขอโทษคนนั้นคนนี้คนนู้นบอกว่าทำไมไม่ขอคนนี้ว่าขอแล้วมันก็ยากที่จะรายละเอียดมันไม่ได้นะครับแต่ถ้าไปขอโทษจากทางสำนักจุฬาราชมนตรีเนี่ย
ค่ะ
ทางสำนักจุฬาราชมนตรีก็จะออกหนังสือถึง35จังหวัดมันก็จบ
อ๋อ
นะครับ
คือท่านมองว่าถ้ากลุ่มม็อบกปปสหรือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ ดำเนินการไม่แสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยการมาออกแถลงการขอโทษเนี่ยมันจะทำให้เรื่องมันลุกลามบานปลายเหรอคะ
ผมว่าอย่าลืมว่ามุสลิมโลกเขาก็ดูแลอยู่นะครับมุสลิมทั่วโลกเนี่ยเขาดูแลอยู่นะ
ค่ะ
ไม่ทราบเขารู้ไหมเรื่องนี้มันไปถึงต่างประเทศไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถึงเนี่ยคงจะรู้คำว่ามัสยิดเนี่ยครับคำว่ามัสยิดเนี่ยองค์กรของศาสนาเนี่ย อย่าว่าไปกระทบเลยหายใจใส่มันก็ยังได้กลิ่นเลย
ค่ะ คือยังไงในนามของรัฐบาลนะคะพรรคเพื่อไทยซึ่ง ต้องดูแล คนไทยไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาอะไรจะเป็นเชื้อชาติอะไรเราต้องขอโทษพี่น้องชาวไทยมุสลิม อย่างสุดซึ้งเลยนะคะก็คือขอโทษอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้ขอโทษส่วนตัวกับท่านไปแล้วอันนี้ก็คือขอแสดงความ เสียใจแล้วก็ขอโทษในนามของรัฐบาลเพราะตัวดิฉันเองก็เป็นรองโฆษกรัฐบาลอยู่ขอโทษท่านต่อหน้าสื่อมวลชนแทนการกระทำของกลุ่มกปปสในครั้งนี้นะคะแต่ในส่วนของ
ครับ ผม
ค่ะ
ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าเนี่ยการขอโทษเนี่ยผมก็บอกแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของศาสนาและพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยเป็นล้านเนี่ย
ค่ะ
สำนักจุฬาราชมนตรีเท่านั้นที่สามารถทำความเข้าใจกับพี่น้องมุสลิมทั้งประเทศไทยนี้ได้นะครับอย่างไรก็ทำหนังสือถึงท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ยผมว่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะท่านแล้วท่านอยากจะฝากอะไรถึงแกนนำม็อบกปปสหรือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเขา
นะครับ
สามารถจะสั่งม็อบกันได้ไหมคะจะพูดอะไรอะคะ
ก็ช่วยให้เรื่องนี้ถ้าจะฝากก็ขอเป็นกรณีพิเศษว่าวัดมัสยิดเนี่ยอย่าเข้าไปทำให้เกิดความวุ่นวายเลยโรงเรียนวัดโรงเรียนมัสยิดเนี่ยก็สอนศาสนาอยู่ด้วย ถ้าคุณจะทำในเรื่องอย่าง อื่นก็ทำกันไปแต่ถ้าเรื่องตรงนี้เนี่ยมันเรื่องของหัวใจเรื่องของจิตใจเนี่ยครับถ้าคุณทำลายจิตใจแล้วคนไทยมันจะอยู่กันได้อย่างไร นะครับ
ค่ะ
คุณทำลายเรื่องการเมืองก็ว่ากันไปคุยกันไปตกลงกันไปอย่างไรพวกเรา ก็รับรู้แค่นั้นพอ
ค่ะ
แต่ให้เข้าไปร่วมอุดมการณ์ร่วมความคิดวางแผนให้นี่พวกเราเนี่ยเราทำไม่ได้ถึงตรงนั้นเพราะพวกเราทำงานเรื่องศาสนา นะครับ
คือไม่อยากจะถูกดึงไปเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะคะ
ใช่ใช่ใช่